เหตุการณ์นี้เตือนภัยนะคะสำหรับใครที่รู้จักการมีความสัมพันธ์จากคนที่เริ่มต้นจากในโลกออนไลน์ต้องตรวจสอบให้ดีต้องดูให้ดีค่ะล่าสุดตำรวจไปตามรวบตัวผิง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 เป็นสาวประเภท2ที่นัดเดทผ่านทางแอปหาคู่นะคะเป็นการหลอกลวงค่ะหลังจากนั้นมอมเหล้ามอมยาแล้วรูดทรัพย์เหยื่อคนไหนที่ขัดขืนก็จะลงมือทำร้ายร่างกายค่ะ
เราเป็นบุคคลตามหมายจับนะเราไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงอันนี้ใช่รูปเราไหม
ตำรวจสืบสวนนครบาลนำกำลังเข้าจับตัวนายอภิชาติหรือผิงผิงค่ะอายุ 22 ปีผิงผิงเป็นสาวประเภท2ตำรวจตามจับได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งขณะที่เธอกำลังจะหลบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อไปตรวจกระเป๋าของผิงผิงค่ะสิ่งที่พบ คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เสียหายมีถึง6ใบ
ฮะ
คำถามคือคนดีที่ไหนพกบัตรประจำตัวประชาชนของคนอื่น
ชอบคำถามนี้เลย
ถึง6ใบ
6ใบด้วย
คนดีที่ไหน
มันน่าสังเกตไหมล่ะ
เออ
มันน่าสงสัยไหมล่ะเขาเอาของใครมาพกมีโทรศัพท์มือถือถึง6เครื่อง
เออ
อืม
มีเงินสด 25,000 บาทและมียาที่ชื่อว่าโคนาซีแพมอีก3แผงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าโคนาซีแพมเนี่ยคือยาอะไรแต่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
ครับ
อืม
อืม
การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากวันที่7กันยายนที่ผ่านมานะคะนายอภิชาติหรือผิงผิงเนี่ยไปก่อเหตุกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่โรงแรมชื่อดังในซอยศรีอยุธยา 12 ที่กรุงเทพกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเลยค่ะขณะที่เธอขโมยเงินสดขโมยโทรศัพท์และรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของเหยื่อมูลค่าความเสียหายครั้งนั้นคือ 200,000 บาท นายอภิชาติสารภาพค่ะบอกเขาก่อเหตุลักษณะนี้ ทำมาตั้งแต่ต้นปีค่ะ คือโพสต์ในแอปหาคู่ก่อนพอมีคนหลงเชื่อนัดมาเดทกันนัดมาเจอกันนายอภิชาติก็จะบดยาชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าโคนาซีแพมบดเข้าไป 4-10 เม็ดผสมเข้าไปในเหล้าผสมเข้าไปในเบียร์แล้วก็ให้เหยื่อเนี่ยดื่มซึ่งยาตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นยากันชักแต่ผลข้างเคียงของยากันชักก็คือจะทำให้ง่วง แล้วกล้ามเนื้ออ่อนแรงทีนี้พอเหยื่อหลับเธอก็จะเริ่มรื้อค้นขโมยทรัพย์สินของเหยื่อทันทีแต่ถ้ามีบางรายเหมือนพยายามฝืนพยายามจะไม่หลับพยายามจะตั้งสติต้านฤทธิ์ยาเอาไว้
อืม ครับ อาๆๆครับ
นายอภิชาติก็จะลงมือทำร้ายร่างกายทันทีค่ะ
โอ้โฮ
เราใส่กี่เม็ดเนี่ย
เป็น10อะครับ
ฮะ
เป็น10
เป็น10เลยเหรอ เอาแล้วเกิดเขาเป็นโรคหัวใจความดันทำไงอ่ะ
ก็เฉยๆอะครับ
อะไรนะ
เฉยๆก็
เฉยๆไม่เข้าใจผู้การไม่เข้าใจเกิดเขาตายขึ้นมาทำไง มันก็เป็นเรื่องของเขาอะครับ อ้าว นี่มันถ้ามันไม่ใช่ลักทรัพย์แล้วนะ มันจะเป็นฆาตกรรมนะผิง
ผู้การงงเลยฮะ
อืม
โอ้ถ้าใส่เกินไปเนี่ยเขาเรียกว่ากินยาเกินขนาดอ่ะ
ค่ะ
ไปใส่ให้เขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตายไป ก็เรื่องของเขาโอ้โห
คือไม่ได้รู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกว่าทำให้เหยื่อต้องแบบนอกเหนือจากเสียทรัพย์แล้วอาจจะเสียชีวิตได้ไม่ได้มีความคิดตรงนี้เลยนอกจากนี้นายอภิชาติยังบอกว่าเขาเนี่ยตัวเขาเป็นมือขวาของนักธุรกิจชาวไต้หวันค่ะ
โอ้
อืม
คนนี้เป็นเจ้าของ call center อยู่ประเทศเพื่อนบ้าน ทำมา3 ปีและเป็นมือขวาเนี่ยปัจจุบันทำหน้าที่เป็น HR คอยจัดหาบัญชีม้าให้กับชาวจีนหลักๆเขาจะหลอกเหยื่อที่เป็นคนไทยได้ยอดด้วยนะล้านกว่าบาทพอได้ยอดมีค่าคอมค่ะทีนี้เขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณ 400,000 บาทแต่เงินตรงนี้ไม่พอเพราะเขาเอามาเที่ยวเตร่จนหมดสุดท้ายตัดสินใจหันมาก่อเหตุวางยาเหยื่อแล้วรูดทรัพย์
อืม
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาลักทรัพย์นะคะส่วนข้อหาอื่นๆยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
โอ้โหคุณอภิชาติ
โอ้โหอันนี้จริงไหมเนี่ย